การใช้คำสั่งค้นหาอย่างง่ายจากตารางด้วยโปรแกรม Quantum จี ไอ เอส เมื่อเราเปิดข้อมูลขึ้นมาที่มีหลาย record เพื่อความสะดวกในการค้นหา เราสามารถใช้คำสั่งค้นหาในตารางได้โดยคลิกเลือกที่ชั้นข้อมูล คลิกที่ปุ่มเปิดตาราง ในส่วนของลูกศรที่ชี้ลงชี้ขึ้นตัวนี้ เป็นการจัดเรียงมากกว่าน้อยกว่า จากนั้นให้เลื่อนหา field ที่เราต้องการค้นหา ตัวนี้เราจะลองค้นหาจังหวัด ข้อมูลจังหวัดจะอยู่ใน field ของ ProName T ให้เราเลือกในช่องใน ให้เป็น ProName T ในช่องหาให้เราพิมพ์สิ่งที่เราจะหา ตัวนี้ผมจะค้นหาจังหวัดสระแก้ว เสร็จแล้วให้คลิกที่ปุ่มค้นหา โปรแกรมจะทำการค้นหาจังหวัดสระแก้วให้อย่างรวดเร็ว จากนั้นให้คลิกที่ปุ่มขยายแผนที่ไปข้อมูลที่เลือก โปรแกรมจะทำการขยายข้อมูลขึ้นมาให้เรา เสร็จเรียบร้อยขอย่อลงก่อนนะครับ ต่อไปเรามาลองสลับข้อมูลที่เลือกนะครับ ตัวนี้จะลองเลือกทุกจังหวัดยกเว้นจังหวัดสระแก้วนะครับ ให้คลิกที่ปุ่มสลับที่เลือก เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ข้อมูลเลือกทุกจังหวัดยกเว้นจังหวัดสระแก้วนะครับ ต่อไปเราจะมายกเลิกการเลือกทั้งหมด โดยคลิกที่ปุ่มยกเลิกการเลือก ต่อไปเรามาลองค้นหาแบบเป็นภาคนะครับ ตัวนี้ผมลองค้นหาภาคใต้ ในหัว field ในช่องในเราก็เปลี่ยนมาเป็นแบบภาค เสร็จเรียบร้อย คลิกที่ปุ่มค้นหา โปรแกรมจะทำการเลือกภาคใต้ทั้งหมดให้กับเรา จากนั้น เรามาลองย้ายข้อมูลที่เราเลือกทั้งหมดให้ขึ้นมาอยู่ด้านบน ให้เป็นภาคใต้ทั้งหมด โดยคลิกที่ปุ่มย้ายที่เลือกไปอยู่ด้านบน เราก็จะเห็นข้อมูลที่เป็นภาคใต้ทั้งหมดขึ้นมาอยู่ด้านบนเสร็จเรียบร้อยนะครับ